ครับสวัสดีครับ ทุกท่านครับผมปริวัฒน์ นุริตานนท์วันนี้อยากจะมาแบ่งปัน ศาสตร์แห่งองค์ความรู้ซึ่งหลายๆท่านอาจจะกำลังแสวงหาหรือต้องการอยากจะทราบอยู่ก็ได้นะครับเพราะบางครั้งคนเราปัจจุบันเนี่ยเราไม่ทราบว่าจะไปยึดหรือมีสิ่งไหนที่จะยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราได้แล้ว เว้นแต่องค์ พระศาสดา ตลอดจนพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับพ่อหลวงของเรานั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราต่างก็ขวนขวายดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเราเองซึ่งเราก็ ยังไม่ถึงไหนกันเลยโดยเฉพาะชีวิตที่ผ่านกาลเวลาล่วงเลย ที่ผ่านมาเห็นไหมครับบอกว่าโลกจะแตก หรือถึงอวสานแห่ง โลกใบนี้แล้วชีวิตของเราล่ะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านยังต้องตระหนักและคุ้นคิดอยู่ว่าอะไร คือสัจธรรมอะไรคือสิ่งที่เราจะต้อง ดำเนินการกับลมหายใจที่ยังเหลืออยู่เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตของเราให้มากขึ้นฉะนั้นผมเองเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่เคยเชื่อเรื่องของศาสตร์ในเรื่องของศาสตร์ทางพรหมหรือเรื่องของศาสนาหรืออื่นๆเลยนะครับเป็นคนค่อนข้างที่จะดื้อมากเพราะเชื่อมั่นตัวเองสูงมากนะครับมีความคิดอยู่เสมอว่า จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคิดดีทำดีใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทก็จะประสบความสำเร็จเองแหละมีความคิดเช่นนี้จริงๆครับและแล้วชีวิตผมเนี่ยก็เจอสวรรค์เบี่ยงเสบียงบุญจนได้จึงได้มีแรงบันดาลใจให้ศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับในเรื่องของ พรหมชาติก็ดี หลักการดูฮวงจุ้ยเบื้องต้นสำหรับชีวิตก็ดี พร้อมทั้งโหงวเฮ้งด้วยนะครับฉะนั้นเขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวฉันใดก็ฉันนั้น แม้ว่าวันนี้ถ้าร่างกายเราแข็งแรง แต่ถ้าเกิดจิตใจเราอ่อนแอ มีทุกข์มีความกังวล ร่างกายก็ป่วยตามครับ บางท่านอาจที่กำลังป่วยร่างกายอ่อนแอเหลือเกิน อาจจะต้อง ล้มหมอนนอนเสื่อ หรือทานยานอนอยู่ที่โรงพยาบาลก็ได้แต่ภาวะจิตใจเขาเข้มแข็ง นะครับมีความแกร่งทางจิตใต้สำนึกลึกๆก็สามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ฉะนั้นแล้ว ยาที่วิเศษที่สุดนะครับก็ในร่างกายเราก็คือจะเยียวยารักษาตัวเราเองได้ดี นะครับและที่แน่ที่สุด วิเศษ เป็นยาขนานที่แท้จริงก็คือเชิงตะกอนนั่นเองฉะนั้นแล้ววันนี้ก่อนที่เราจะพบเชิงตะกอนสุดท้ายที่ทุกคนหนีไปไม่พ้นนั้นก็คืออะไรล่ะครับหลายครั้งบ่อยครั้งที่ผมมักจะพูดและปรารภอยู่เสมอว่าอาหารของเราท่านคืออะไร ใช่ต้มยำทำแกงผัดทอดนึ่งใช่ไหม แล้วอาหารของเซลล์เนื้อเยื่อของร่างกายเราล่ะครับ คืออะไรครับ ใช่เม็ดเลือดแดงหรือไม่อย่างไร ตลอดจนอาหารของชีวิตจิตวิญญาณหลังความตายใช่อยู่ ในภาชนะตั้งไว้ข้างโลงศพหรือไม่อย่างไร ใครล่ะครับที่จะไขปริศนาธรรมเรื่องนี้ให้กับตัวเราและตัวท่าน ได้เข้าใจถึงความเป็นจริงมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่บุญวันนี้ถ้าเรามีบุญหนุนนำ เราไม่จำเป็นต้องร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหรอกครับเราก็สามารถที่จะ มีภูมิปัญญาแก้ต่างปัญหาให้เราหลุดพ้น ในสิ่งที่เราเป็นกังวลได้ทุกเรื่องราวแน่นอนจะมีจุดอุปถัมภ์ค้ำชูมาช่วยเหลือเกื้อหนุนหนุนนำประมาณนั้นนะครับต่างกับกันกับอีกหลายๆคนที่ อาจจะร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ก็จริง แต่บุญหมดหมดบุญหรือบุญไม่หนุนนำแล้วทำอย่างไรดีฉะนั้นการทำบุญในมุมมองของตัวกับผมเองเนี่ยผมมองว่าการทำบุญกับเพื่อนร่วมโลกโดยเฉพาะสัตว์ผู้ประเสริฐมนุษย์สัตว์ผู้ประเสริฐเนี่ยนะครับโดยการให้โอกาสสำหรับผู้ด้อยโอกาสกว่า แล้วก็ไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้เขาสามารถยั่งยืนยืนหยัดหรือเลี้ยงชีพเขาได้เป็นน้ำซึมบ่อทรายจนกว่าเขาจะลาโลกไป นี่แหละครับผมมองว่าน่าจะเป็นสัจธรรมอีกแขนงหนึ่งซึ่งจะทำให้เราได้มหาบุญมากยิ่งขึ้นฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้สำคัญโลกปัจจุบันเนี่ยมักจะตามไล่ล่าหาวัตถุกัน เรื่องของทางโลกทุกท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องทางโลกนะครับขออนุญาตพูดแล้วก็อย่าคิดว่าเป็นเรื่องของการพูดแบบในเชิงหยาบแล้วกันกินขี้ปี้นอนแสวงหายศถาบรรดาศักดิ์สร้างฐานะร่ำรวยด้วยเงินตราสุดท้ายก็จะถูกฟอกเงินและค่าตัดตอนในที่สุดจะเป็นอย่างนี้ทุกประเทศเลยนะครับทั่วโลก ฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรานั้นยืนหยัด อยู่ได้ มีเพื่อนคู่คิดปรับทุกข์ปรับสุขมีกัลยาณมิตรที่ดีมีทุกข์ใส่ใจร่วมแก้มีสุขร่วมเสพสามารถที่จะคุยหรือเล่าหรืออธิบาย หรือ หลายๆเรื่องราวในความเป็นทุกข์ของเราให้เขาคนหนึ่งหรือคนนั้นรับฟัง เขาผู้นั้นสามารถรับฟังและ ขัดเกลาชี้นำพานำหรือชี้ร่องนำทางเราให้พบกับสิ่งที่เราต้องการ ให้เรา คลายใจให้เราพบช่องทางออก นะครับฉะนั้นแล้วเพื่อนคู่ทุกข์ เพื่อนคู่ยากหรือเพื่อนปรับทุกข์ปรับสุขไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยานะครับจะเป็นใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่สามารถพูดภาษาเดียวกันและรู้เรื่องที่สามารถให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาอารี ชี้แนะช่องนำขัดเกลาความคิดของเราหรือปลอบประโลมเราให้พลังเติมเต็มให้กำลังใจเราอย่างนั้นนะครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดณโลกปัจจุบันกับทุกคนก็ต่างก็ต้องการอยู่แล้วนะครับทุกท่านครับ การเกิดแก่เก็บตายเป็นเรื่องของธรรมดาของสัตว์โลกโดยเฉพาะมนุษย์เราคือสัตว์ผู้ประเสริฐฉะนั้นแล้วคนกับมนุษย์คือความเหมือนที่แตกต่างในความรู้สึกของผม คนในมุมมองของผมก็คือความไร้เดียงสานั่นเองนะครับส่วนมนุษย์คือสัตว์ผู้ประเสริฐได้บวชเรียนเขียนอ่านแล้วนะครับสมัยโบราณเราใครที่ยังไม่ได้บวชเรียนเขียนอ่านเนี่ยก็จะยังไม่สามารถแต่งงานได้หรือเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือเป็นผู้นำชุมชนได้ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือหัวใจสำคัญมากและเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะอยู่ด้วยกันแบบสันติได้ ทุกท่านครับการเกิด ในทางวิทยาศาสตร์ นะครับ เรื่องนี้ผมขอย้อนกลับนิดนึงว่า ถ้าคุยเรื่องศาสตร์ของทางพรหมถ้าคุยแบบวิทยาศาสตร์ ก็จะสนุกหาเรื่องมาลบล้าง นะครับหักล้างกัน การศึกษาทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใบประกาศตั้งแต่สมัยอยู่ประถมมัธยมหรือปัญญาชน ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย ก็คือเป็นในเรื่องของ ใบประกาศทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นนะครับหลักสูตรวิทยาศาสตร์ ทั่วทุกประเทศทั่วโลกเลย นะครับส่วนศาสตร์ทางพรหมหรือโหราศาสตร์เนี่ยหรือไสยศาสตร์เนี่ยยังไม่มี ห้องเรียนหรือวิชาหรือไม่ได้บรรจุเข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอนเพราะไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ ฉะนั้นและสิ่งเหล่านี้ล่ะครับเขาบอกว่าไม่เชื่อไม่ลบหลู่ถ้าเชื่อให้รู้เชื่ออย่างงมงายรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามฉันใดก็ฉันนั้นฉะนั้นการเกิดของทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถพิสูจน์ได้เลยว่า อสุจิกับไข่เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียออกมาเป็นตัวใหม่หรือต้นอ่อน นี่นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของทางพรหมนะครับก็จะไม่พูดถึงในเรื่องของการร่วมเพศหรือการผสมพันธุ์เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียหรืออสุจิกับไข่เลยเขาจะมองถึงว่า เป็นในเรื่องของ การรวมตัวกัน3อย่างด้วยกันอย่างเช่นภพชาติกำเนิดของคุณคือใคร นะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับแล้วก็คุณนั่ง หรือขี่พาหนะใดลงมาบวกกับอาหารของคุณที่เสี่ยงทายได้ลงมาคือธาตุอะไร3อย่างรวมกันจุติรวมกันเป็นหนึ่งพึ่งพาแบ่งปันร่วมกันสำเร็จเข้าสู่ท้องมนุษย์ผู้หญิงหรือตั้งครรภ์ขึ้นมานั่นเองนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงทางพรหม อิงหลักวิทยาศาสตร์บ้างบางส่วน ถ้าพูดถึง คนที่ร่ำเรียน เป็นด็อกเตอร์หรือเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็สนุกกับการหาเรื่องมาลบล้างล่ะครับถ้าคุยแบบคนมีพระศาสดาหรือศาสนาก็จะมองถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องภพชาติเรื่องเวรเรื่องกรรม ถ้าคุยกับเด็กยุคปัจจุบันก็จะมองว่าบ้างมงายไร้สาระ เชื่ออะไรก็ไม่รู้ฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะ เชื่อ ก็ต่อเมื่อ นะครับ เจอทางตัน โบราณก็บอกว่าหมาจนตรอก แล้วถึงจะหวนย้อนกลับมา ไหนวัดวาอารามพระสงฆ์องค์เจ้าไหนมีความขลังดี นะครับหรือหมอดูท่านไหนแม่นๆขอช่วยพาไปทีเพื่อไปแก้กรรมกันหน่อยการแก้กรรมก็คือแก้พฤติกรรมของตัวคุณเองนั่นแหละครับไม่ได้ใช่ว่าใครจะทำอะไรได้ในโลกนี้ไม่มีผู้วิเศษนะครับฝากเน้นย้ำเลยว่าโลกนี้ไม่มีผู้วิเศษหรือไม่มีใครที่จะล่วงรู้โน่นนั่นนี่ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะทุกคนต่างก็ถูกลบล้าง โทษวางโทษ ไว้แล้วเบื้องบนจึงให้เราลงมาจุติณโลกนี้ โลกมนุษย์คือคุกสวรรค์ท่านเชื่อไหมครับ ไม่ต่างกับสุ่มขังไก่หรอกครับ ฉะนั้นแล้วถ้าท่านออกไปกลางสนาม มองรอบๆตัวท่านจะเห็นเลยนะครับท้องฟ้าครึ่งวงกลมครอบท่านอยู่สุดลูกหูลูกตาต่อให้ท่านนั่งจรวดเร็วก็ไม่สามารถที่ไปจรดตีนสุ่มนี้ได้เลยกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ โลกมนุษย์คือคุกสวรรค์แห่งนี้นะครับฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้คนบุคคลที่มาติดคุกอยู่โลกมนุษย์นี้จะมีมาทั้งหมด3ภพชาติด้วยกัน อย่างเช่นกลุ่มที่เกิดปีชวด ปีมะโรง ปีมะเมียปีมะแม่นี่คือกลุ่มมาจากภพชาติเทวดาหญิงชาย แล้วก็กลุ่มขานวอกและกาจอนี่มาจากกลุ่ม ภพชาติยักษ์ นะครับแล้วก็ ฉลูเถาะมะเสงกุล ก็มาจากภพชาติมนุษย์ดั้งเดิมไม่ว่าคุณจะเป็นมาจากภพชาติใดเทวดายักษ์มนุษย์ ล้วนแล้วแต่จะได้ร่างใหม่คือสัตว์คน นะครับกู้แอ้กู้แอ้กู้แอ้ออกมาเนี่ยนะครับเป็นสัตว์คนเราลืมคำพิพากษาจากเบื้องบนทุกเรื่องราวเลย จำไม่ได้ forget ทุกอย่าง นะครับก็เลยลืมเลือน อย่างหลายๆท่านอาจจะ ค้นหา ระลึกชาติอื่นๆอีกเยอะแยะนั่นผมมองว่ามัน ไม่ใช่ในสัดส่วนหรอกครับแต่มองว่าอะไรที่จะทำให้เรานั้นได้ขับเคลื่อนของวิถีของปัจจุบัน อดีตปัจจุบันและอนาคตเราอยู่กับปัจจุบันอนาคตนั้นคือการวางแผนชีวิตอดีตคือสิ่งที่เป็นครูบาอาจารย์มาให้เราย้ำเตือนสอนให้เรานั้นได้ฉุกคิดและก็ไม่เป็นภาระใครนั่นคือสิ่งที่อยากบอกแล้วก็ให้เชื่ออย่างมีเหตุมีผลเชื่อแบบวิทยาศาสตร์และก็ทางพรหม แบบมีเหตุมีผลนั่นเองนะครับโอเคฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้คือหัวใจสำคัญมากด่านแรกนะครับ ก็คือ มดลูกผู้หญิงคือคุกมืด นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือตัวท่านๆก็ตามแต่นะครับก็จะติดคุกมืดก่อน 8-10 เดือนมาตรฐาน9 เดือน นะครับขดจ้องอยู่ในท้องครรภ์มารดาของเรานะครับส่งข้าวรำเลียงทางเดียวคือทางสะดือ นะครับหลังจากนั้นก็ถึง ได้หลุดพ้น นะครับ9 เดือนมาตรฐานเนี่ยออกมาสู่โลกกว้างแห่งนี้นะครับฉะนั้นแล้ว นี่แหละครับคือกลไกแรก ท่านเคยเห็น ย้อนนึกถึงทางวิทยาศาสตร์หรือ ที่เขาทำเป็นละครกันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับจากวงๆนะครับเสาร์อาทิตย์จะเห็นได้ว่าเลยว่า กลุ่มยักษ์เนี่ย มักจะมาราวีเมืองมนุษย์ให้กลุ่มมนุษย์ได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ กลุ่มมนุษย์สู้ยักษ์ไม่ไหวหรอกครับ ก็จะพ่ายแพ้สุดท้ายก็บวงสรวงกล่าวไหว้เทวดาให้มาเป็นพวกเพื่อนช่วยกัน รบกันกับยักษ์ ยักษ์ก็เลยกลายเป็นคู่อริกับเทวดากลุ่มเทวดาโดยอัตโนมัติฉะนั้นแล้ว ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่า ตัวท่านเอง คนที่ท่านกำลังไปติดต่อประสานงานเจ้านายของท่านเพื่อนร่วมงานของท่าน ลูกน้องของท่านวงศาคณาญาติของท่านหรือสามีภรรยาของท่านนั้นเขาคือใครมาจากไหนไม่มีใครทราบครับ นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่เราควรจะตระหนักถึงคุณค่ากับสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับฉะนั้นแล้ว มีหนังสือของครูอาจารย์ต่างๆที่เขียนเอาไว้มากมายครับ ก็ซื้อหาอ่านไปได้เองนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครจะมาเจียระไนสละตะให้ท่านได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ผมเองเนี่ยก็ศึกษามาพอควรก็ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอย่างที่เคยเกริ่นมาก่อนหน้านั้นนะครับว่าผมเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อมากจะดีอย่าช่วยที่ตัวเรานั่นเองนะครับสุดท้ายก็ต้องเจอสวรรค์เบี่ยงเสบียงบุญจึงได้อยากจะแบ่งปันศาสตร์เหล่านี้ให้กับทุกท่านได้ทราบเอาละครับนี่คือโฉลกสมพงษ์แรกทั้งหมดมี3โฉลกนะครับ มี3โฉลก ด้วยกัน3โฉลกโฉลกแรกบอกไปแล้วก็คือภพชาติกำเนิดอย่างที่โฉลกที่2ก็คือพาหนะท่านเสี่ยงทายได้พาหนะอะไรล่ะครับลงมาเกิด นี่น่าคิด อย่างบางคนเกิดปีชวดปีชวดเนี่ยเทวดาขี่หนู หนูพอไปเจอละกาไก่แน่นอนครับ ไก่ไล่จิกหนูแน่นอนโดยธรรมชาติลองนึกตามนะครับ แล้วก็พอหนูวิ่งไปเจอ ไปผ่านหน้าสุนัขหมาจอนี่แหละ ไล่หวดไล่ตะกรบแน่ๆนะครับแล้วก็เผลอๆผ่านวิ่งไปเจองูนะครับไม่ว่าจะเป็นงูเล็กงูใหญ่ เป็นอาหารอโนชาของงูเลยนะครับหนูเนี่ยบางคนเกิดปีเสือ เสือนี่ปกติกินเนื้อเป็นอาหาร ปีเนื้อเห็นแล้วครับ4 ปี ปีฉลูวัวปีมะเมียม้าปีมะแม่แพะแล้วก็ปีกุลหมู นี่ครับ โฉลกจะสมพงหรือไม่สมพง นะครับก็คืออยู่ตรงนี้แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของธาตุ ธาตุคืออาหารของภพชาติเดิมของท่านบวกกันกับ พาหนะที่ขี่ลงมาเกิดนะครับก็ได้อาหารมาเสี่ยงทายมานะครับอย่างบางคนก็ถ้าธาตุ ทางวิทยาศาสตร์ก็คือเขาบอกว่าธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนของเรา นะครับธาตุเจ้าเรือนของเรา อย่างธาตุอาหารของกรุ๊ปเลือดต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนธาตุทางพรหมก็จะตัดธาตุลมออกไปก็จะเหลืออยู่3ธาตุก็เพิ่มเข้ามาอีก3ธาตุก็จะมี ธาตุทองธาตุ ไม้ธาตุเหล็กเป็น6ธาตุนะครับ บางคนเกิดธาตุเหล็กเนี่ยพอไปเจอเหล็กหรือทองทองก็แข็งแข็งกับแข็งอยู่ด้วยกันก็แน่นอนละครับบรรลัยกันข้างหนึ่งแน่นอนแข็งทั้งคู่กับอ่อนใช่ไหมครับโดยธรรมชาตินี่ผมพูดถึงหลักธรรมชาตินะครับ ธาตุเหล็กพอไปเจอธาตุน้ำธาตุไม้ เหล็กจมลงไปในน้ำปักลงไปในดิน ท่านคิดดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดสนิมไหมฮะ ก็ไปกันไม่ได้ นะครับบางคนเกิดธาตุไม้ไปเจอธาตุดิน ไม้ก็เกิดอยู่ที่ดินอยู่แล้วก็แน่นอนครับรดน้ำพรวนดินไปเจอธาตุน้ำก็ ร่วมมือ นะครับสำเร็จแน่นอนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทำการงานใดร่วมกันก็สำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับนี่คือเหตุและผลเบื้องต้น ทั้งหมด3อย่างรวมตัวกัน นะครับภพชาติพาหนะและธาตุรวมกันเป็นตัวท่านหรือตัวผม กู้แอะกู้แอะออกมาเป็นเด็กเล็กนี่แหละครับเป็นสัตว์ ไร้เดียงสา นะครับ มนุษย์คือสัตว์ผู้ประเสริฐจากการที่บทเรียนเขียนอ่าน ฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ความประเสริฐนี้ผมมองดูว่ามันประเสริฐตรงไหนเบื้องต้นนะครับลองคิดตามนะครับอย่างสุนัขเข้าโรงเรียนฝึกสอนสุนัขเนี่ย สุนัขเขาจะทำตามเฉพาะเวลาหรือขั้นตอนการเราสอน ซึ่งไม่สามารถคิดนอกกรอบได้ ทำตามนั้นแหละครับเคยทำยังไงก็คือทำตามนั้นแต่มนุษย์เราไม่ใช่คนเนี่ย คนก็ไร้เลียงสาหรือสัตว์เดรัจฉานชนิดหนึ่งขณะที่เกิดนะครับ เหมือนเมาคลีสุนัขลูกหมาป่านะครับก่อนจะเข้าสังคมเมืองได้ก็ไปฝึกกันพอควรไม่ต่างกันนะครับฉะนั้นแล้วอย่างครูบาอาจารย์เราจับ มือเขียนกอไก่ และหลังจากนั้น เราก็คิดเองออกนอกกรอบ เขียนกอไก่อาจจะเขียนสวยกว่าเดิมอีกนะครับก็จะดูดีมากขึ้นนั่นแหละครับความประเสริฐเกิดขึ้นจากการที่เราเป็นคนแล้วก็คิดนอกกรอบกลายเป็นมนุษย์สัตว์ผู้ประเสริฐ ฉะนั้นแล้วมุมมองของผมคืออย่างนี้นะครับ ทุกท่านครับเรามามองถึงโอกาสความเป็นไปได้ว่า ปีไหนชงปีไหน ก็ควรที่จะเป็นอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่ขณะที่ผมพูดผมเชื่อว่าท่านก็รับรู้ได้ ทั้งผู้พูดและผู้ฟังรับรู้ได้ ในลักษณะเดียวกัน นะครับในความหมายเดียวกัน ไม่ใช่ว่ารู้แต่ผู้พูดผู้ฟังกลับไม่รู้เรื่องและสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมครับหลายๆปุราจารย์ก็บอกว่าปีโน้นชงปีนี้ปีนี้ชงปีนั้นสารพัดเรื่องราวนะครับอกสั่นขวัญหายฉะนั้นแล้วโหราศาสตร์เนี่ยก็คือจะต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ เป็นวิชานะครับเป็นวิชาการอารมณ์อร่อยเป็นวิชาการที่จะต้องแบ่งปันเป็นวิชาแห่งพลังแห่งกำลังใจเป็นศิลปะ ศาสตร์และศิลป์ไม่ใช่ศิลปะ ฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้คือหัวใจสำคัญมาก มันเป็นศาสตร์และศิลป์แห่งพลังกำลังใจทำให้คนรู้จักตัวตนรู้จักฮึดสู้ชีวิตรู้จักความพอเพียงรู้จักสิ่งที่เราจะต้องก้าวเดินให้เกิด สิ่งที่ดีๆกับชีวิต โดยที่ไม่ สำคัญตนผิดอุตริ เหนือกว่าใครโน่นนั่นนี่ไม่ใช่นะครับฉะนั้นแล้วทุกคนเกิดมาล่อนจ้อนเหมือนกันหมดแหละครับ แกวแกวแกวออกมาเหมือนกันหมดเลย แล้วก็กลับไปก็เหมือนเดิมนะครับเอาอะไรไปไม่ได้เงินทองยศศักดิ์ นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะทำอย่างไรให้เราได้เข้าใจ ท่านเคยเห็นได้ยินคำว่า คลุมถุงชนไหมครับก็อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่ ทั้งหมด3อย่างเมื่อสักครู่คงจำได้นะครับภพชาติ พาหนะที่ขี่กันลงมาเกิดแล้วก็ธาตุ3อย่าง ถ้าดีมากกว่าเสีย3อย่างนะครับถ้าดีมากกว่าเสียสามารถคบค้าสมาคม ติดต่อประสานงานลุล่วงด้วยดี ไม่มีอุปสรรคได้รับความร่วมมือเจ้านายก็ ให้ความเมตตาเรา พวกพ้องเพื่อนฝูงก็ปกป้องเป็นพวกเพื่อนกันเพื่อนแท้นี่แหละครับ นะครับดูแลกัน ลูกน้องก็พิทักษ์ทรัพย์ ทำงานล่วงเวลาโดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย วงศาคณาญาติก็กลมเกลียวสามัคคี หนุนนำเป็นกำลังใจ นะครับสามีภรรยาก็ถือไม้ยอดทองกับบองยอดเพชรนี่แหละครับทุกท่านครับ คำว่าคลุมถุงชนคืออย่างนี้นี่เอง ปู่ย่าตาทวดของเราได้เอาวันเดือนปีเกิด ของ ลูกๆของทุกท่านหรือตัวท่านเองสมัยก่อนคลุมถุงชนเนี่ยเอาไป ตรวจโฉลกดูว่าไปกันได้ นะครับก็หมายมั่นปั้นมือกันตั้งแต่ตอนเด็กๆเล็กๆก็มีนะครับนั่นคือสมัยโบราณโบราณเราแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่นะครับมันเป็นในเรื่องของ ความใคร่มากกว่าความเข้าใจ นะครับเอาจิตตัวเองเป็นที่ตั้ง นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ไม่มีเหตุผลเลย ว่าเราจะต้องมาโต้แย้งกันเรื่องใด คัดค้านกันแล้วได้อะไรถ้าเราปล่อยวางนะครับ คิดเหมือนเด็กอายุ5 ขวบ6 ขวบคิดตามแบบสบายๆไม่ต้อง มาล้นแก้วเข้าหากัน สุดท้ายทุกคนต้องการอานิสงส์ผลบุญอย่างที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านั้นนะครับแต่ถ้าเผื่อเสียมากก็ดีนะครับ ถ้าเสียมากก็ดีอะไรเกิดขึ้นติดต่อประสานงานก็โอ้ยากกว่าจะสำเร็จงานได้แต่ละเรื่องไม่ได้รับความร่วมมือครับ เจ้านายก็พูดภาษาชาวบ้านนะครับโฉลกไม่ต้องตาเจ๊กนั่นเอง หรือไม่ก็ไม่มีความเมตตาจิตกับเราพวกพ้องเพื่อนฝูงก็ต่อหน้าพับๆรับหลังตะโกว่ากล่าวให้ร้ายเรา นะครับเอาดีใส่ตัว ลูกน้องก็ไม่พิทักษ์ทรัพย์แมวไม่อยู่หนูร่าเริงแถมนินทาหัวหน้างานนายจ้างอีกต่างหาก นะครับอีกทั้ง วงศาคณาญาติก็แตกคอกันไม่กลมเกลียวสามัคคีไม่หนุนนำแถมยังทับถมโอ้ยกูว่าแล้วนอนไปโน่นเลยครับทันที พร้อมทั้งสามีภรรยาล่ะครับ ต้นดีไปร้ายต่อให้มีลูก2 คน3 คน หรือตั้งทีมฟุตบอลได้เหมือนสมัยโบราณ มีลูกถึง14 คนนะคิดดูดิครับ นี่แหละครับคือเหตุและผลไม่จากเป็นก็ต้องจากตาย หรือถ้าไม่จากเป็นจากตายกันนี่ก็ต้องอยู่กันแบบแกนๆอยู่กันแบบ สุขๆดิบๆไม่มีความสุข ไปวันๆเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นความวุ่นวายของโลกปัจจุบัน และเราจะทราบได้ไงว่าใครโฉลกสมพงษ์เรื่องไหนอย่างไรกับเราฉะนั้นเรามีหนังสือเขียนไว้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับหาซื้ออ่านได้นะครับของวิชาพรหมชาติหรือถ้าเผื่อว่าท่านมองว่า ขี้เกียจอ่านก็สามารถที่จะ โทรศัพท์หาผู้รู้นะครับหรือ ผู้เฒ่าคนแก่สมัยก่อนๆนะครับก็น่าจะอิงโบราณไว้บ้างเชื่อโบราณไม่บานบุรีนะครับเรื่องนี้หรือตัวกับผมเองก็ปัจจุบันถึงบางอ้อนะครับอ๋อมีหน้าล่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็สามารถให้เป็นที่ปรึกษากันทุกท่านได้ปัจจุบันผมเองก็ เป็นที่ปรึกษาให้กับมากมายหลากหลายชีวิตเช่นกัน นะครับซึ่งเราไม่มีค่ามิตรสินจ้างไม่ใช่หัวราพาณิชย์นะครับผมไม่เคยเก็บเงินเก็บทองหรือค่าครูบาอาจารย์จากใครเลยนะครับใครปรึกษาหารือมาก็โทรคุยกันก็ด้วยความยินดียิ่งเลยนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงอยากจะฝากบอกให้ทุกท่านว่าเชื่อโบราณไม่บานบุรีแล้วก็โฉลกสมพงษ์นั้นสำคัญชะไหนอีกทั้ง ชื่อนั้นด้วยเช่นกันนะครับแม้ทั้งชื่อมีสิริมงคลกี่ตัวชื่อเล่นชื่อจริงหรือว่าหลายๆคนชื่อจริงก็ โอ้ตั้งซะสวยหรูเลยนะครับเป็นสิริมงคลแต่ไม่มีใครเรียกขานเรียกแต่ชื่อเล่นบังเอิญชื่อเล่นนั้นมีกระตัวกาลกินี ก็จบเหตุเช่นกันนะครับตลอดจนลายเซ็นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราควร ให้เชื่อไว้บ้างนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นวิถีแห่งชีวิตสำคัญมากอโรคยาปรมาลาวหาบุคคลใดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บคือลาภอันประเสริฐอีกทั้งบุคคลใดไม่มีหนี้ยิ่งกว่าลาภอันประเสริฐของหมู่มวลมนุษย์ครับฉะนั้นแล้วสิ่งตรงนี้อยากฝากทุกท่านไว้ช่วยวิเคราะห์นะครับในหลายๆอย่างหลายๆเรื่องราวผมเองมีหลายๆหัวข้อที่อยากจะพูดคุยด้วยก็อยากจะฝากให้ทุกท่านไว้ เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ